คือกระเป๋าทุกใบครับบางทีในภาพเราที่คิดอะกับของจริงมันไม่เหมือนกัน <laughs> หมายถึงว่าเราคิดว่ามันจะออกเป็นทรงเงี้ยแต่พอมันเย็บขึ้นมาจริงมันใช้งานไม่ได้ก็มีหรือรับน้ำหนักไม่ได้ก็มี อวนจับปลามันเป็นวัสดุที่ค่อนข้างเย็บยากแล้วก็ต้องหาวิธีการแมทกับดีไซน์ให้มันลงตัวครับถ้าเริ่มต้นเลยก็คือเริ่มจากเริ่มไปศึกษาคุยกับชาวบ้านว่าอวนปกติมันมีกันกี่ประเภทก็จะพบว่ามีทั้งอวนตาเล็กตาใหญ่อวนจับปลาขนาดใหญ่อะไรเงี้ยครับซึ่งสีอวนมันก็จะมีอีกทั้งสีเขียวสีดำสีอื่นๆอะไรเงี้ยก็เลยลองเอาแต่ละชนิดมาลองมาใช้ก่อนแล้วก็ดูว่าไหนทำได้ไม่ได้เพราะมันมีข้อจำกัดเรื่องการเย็บด้วย พอเราไปดูเรื่องวัสดุจริงแล้วอ่ะก็เลยกลับมานั่ง research ดูว่าประเทศไทยมีเรือประมงกี่ลำมีขยะทะเลเท่าไหร่ซึ่งพบว่าแบบขยะทะเลมันเยอะมากรวมถึงขยะที่เป็นเศษอวนจากอุตสาหกรรมประมงทั้งเรือประมงท้องถิ่นกับเรืออุตสาหกรรมอย่างเงี้ยครับแค่พี่ใช้ยังไงก็ไม่หมดพี่ต้องไปเก็บข้อมูลเพราะว่าไม่อย่างนั้นสมมติเราทำ product ออกไปใช้ใช้อ้าวหมดไม่มีของจะทำต่อไปเรื่อยจะทำยังไงอะไรเงี้ย